สวัสดีครับ มาพบกับครูชาญศักดิ์ในรายการ คณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูชาญ วันนี้จะได้เรียนรู้เรื่องอะไรนั้นไปติดตามรับชมได้เลยครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม นักเรียนครับ นักเรียนสามารถหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมที่พบเห็นในชีวิตประจำวันได้โดยวิธีใดบ้างครับ หลายคนคงมีคำตอบในใจแล้ว และหลายคนก็อาจมีคำตอบที่คล้ายหรือแตกต่างกันใช่ไหมครับ มาดูกันครับ การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนั้นทำได้โดย การนำความยาวของด้านทั้งสามด้านมารวมกันครับ มาดูตัวอย่างการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมไปพร้อมๆกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เราหาได้โดยนำความยาวของด้านทั้งสามด้านมารวมกัน โดยนำ เก้า บวก หก บวก ห้า ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างที่สองกันครับ รูปนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เราสามารถหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านี้ได้โดยนำความยาวของด้านทั้งสามด้านมารวมกันครับ ก็จะได้ ห้า บวก ห้า บวก ห้า เท่ากับ สิบห้า เซนติเมตรครับ หรือเราอาจจะเขียนได้ว่า สามคูณห้า เท่ากับ สิบห้า ครับ ที่เขียนได้เช่นนั้นก็เพราะว่า ห้า บวกกัน สาม ตัว เราจึงเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เป็น สามคูณห้า เท่ากับ สิบห้า ครับ มาดูตัวอย่างที่สามครับ ตัวอย่างสุดท้ายแล้ว การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็หาได้จากการนำความยาวของด้านทั้งสามด้านมารวมกัน เช่นเดิมครับ ก็จะได้ เจ็ด บวก เจ็ด และก็บวก ห้า ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สิบเก้า เซนติเมตร หรือเราอาจจะเขียน ได้เป็น ในวงเล็บ สอง คูณ เจ็ด และก็บวกด้วย ห้า ครับ ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ สิบเก้า เช่นเดียวกันครับ ที่เขียนได้เช่นนั้น ก็เพราะว่า เรามี เจ็ด บวกกันอยู่ สอง ตัว จึงเขียนในรูปการคูณได้เป็น สอง คูณ เจ็ด และก็บวกความยาวของด้านที่เหลือ อีก ห้า ก็จะเท่ากับ สิบเก้า ครับ จากตัวอย่าง ที่ครูนำเสนอ นักเรียนคงได้ความรู้เรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมแล้วนะครับ ว่าเราหาได้จากอะไร หาได้จากอะไรครับ ใช่แล้วครับ เราหาได้จาก การนำความยาวของด้านทั้งสามด้านมารวมกันครับ นักเรียนครับ คลิปต่อไปจะเป็นความรู้เรื่องอะไร รอติดตามชมกันเลยนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
หลังจากนักเรียนรับชมจนจบคลิปแล้ว ใครมีข้อสงสัย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูชาญศักดิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ